ที่จะมีความเชื่อแตกต่างกันไป แต่ณสถานที่แห่งนี้เป็นลักษณะของการผูกมัดกันเป็นหนึ่งเดียวเป็นเมลกลมนะ จะขอพรจากองค์พ่อพิฆเนศน้องยิ้มพูดว่ามุสิกะไหม
ใช่ค่ะ
หนูมุสิกะต้องบอกก่อนที่มาที่ไปนะฮะหนูมุสิกะหลาย ๆ ท่าน
อะไรที่จะไปไหน
ที่ไปขอพรจากองค์พ่อพิฆเนศ
ค่ะ
ใส่ขายาวอ่ะจะไปไหน
เขาบอกว่า
เย็น
กระซิบข้างหูหนู
และกระซิบทำไม
คือไม่รู้ว่าต้องข้างไหนอะซ้ายหรือขวาไม่รู้แต่ว่าช่วยกระซิบ แล้วต้องให้พูดแบบพูดอยากขอเรื่องอะไรหรืออยากให้กระซิบบอกท่านให้กระซิบบอกองค์พระพิฆเนศให้
กระซิบหูข้างซ้ายปิดหูข้างขวา
อ๋อ
หูข้างซ้ายปิดหูข้างขวานะครับหนูมุสิกะเนี่ยเป็นบริวารเป็นพาหนะ
ไปนะบ่าย 2บ่าย 3กับ4 ทุ่มครึ่งไปทำอะไรทั้งวัน
ที่มีความเชื่อบอกว่าเป็นที่นิ่ม
เกินนานไปแล้วนะ
หนูมุสิกะเนี่ยจะเป็นพาหนะของท่านแล้วจะนำข่าวนะครับหรือนำคำขอพรของที่คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่าน หรืออย่างน้องยิปเนี่ยขอพรไปกระซิบหรือไปกราบทูลกับพระพิฆเนศเพื่อให้พรนั้นสำเร็จ
ตรงนี้คืออาจารย์คะ
ลูกค้าเขาไม่ต้องอยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ยเขาไม่รู้จักคนมีครอบครัวอะไรเงี้ย
จ้า